สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง MaLiu Inwonder วิวันนี้คิ้วสวยมากเลยวันนี้นะคะ มีรันก็ต้องมี เข้ากล้องหน่อย <laughs> เดินผ่านจ้ะ ลินโดค่ะ วันนี้เสียงอาจเบาหน่อยนะคะ ก็ตะโกนไม่ได้นะอยู่ห้องเขา เดี๋ยววันนี้เราจะไป Animate Cafe กันทุกคน ถูกไหมพูดถูกไหมวะ เออ นั่นแหละ ทุกคนก็จะได้เห็นคลิปอีกทีก็ปีหน้าแล้วเนาะคือทุกคนคนอื่นเนี่ยจะเป็นแบบ เฮ้ย ไม่มีคอนเทนต์คิดคอนเทนต์ไม่ออกใช่ปะอันนี้ดองมา10คลิปแล้วยังไม่ลงสักคลิปเลย
ใดๆคือชอบความเหมือนกันของรองเท้า โดยที่เราไม่ได้นัดกัน นะครับ รับตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทางครับผม ใครเอ่ย ลินโดนั่นเอง
1 hour later.
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ Animate Cafe แล้วตอนแรกนึกว่าคนจะเยอะเว้ยมันก็แบบว่ามันก็อาจจะเป็นโชคของเราที่ว่าคนน้อยนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบของก็หมดละนาวเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปซื้อกันดีกว่า มาดูของที่ได้กันก่อนค่อยมาพูดถึงราคากันดีกว่านะ เราได้ซื้อ ทั้งหมดนี่นะฮะใน ราคา เลขสวยมากอะ2,220เลขสวยมากบอกเลย <laughs> มีไมกี้นะฮะ ไมกี้มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไทยากิ
ไทยากินะฮะมาด้วยแล้วก็อันนี้คาสึโทระมาจิคิซากิกิคุยุแล้วอันนี้ เป็น standee ค่ะ ของดาเก้ เดี๋ยวเราจะยังไม่แกะนะ แล้วก็ซื้อกระเป๋ามา2ใบ กระเป๋า เจ้านี่จะเน่าแล้วนะ ก็เลยเปลี่ยน ไม่ใช้อยู่ดี แล้วก็มาเดี๋ยวเราจะมาเปิดอันนี้พร้อมๆกันอันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะโปสการ์ดโปสการ์ดใช่ใช่ใช่ เปิดจากแผ่นข้างล่างทุกคนเราจะ ได้ <laughs> เดี๋ยวพี่มิดนะฮะ แผ่นต่อมา ไมกี้ อะไรนะอาคุง
อะคุง
เฮ้ย เขียวเท่ ออย ไอ้ ฮันมา
ใบพิเศษ
เฮ้ยเดี๋ยวนะอีกไม่กี่วันก็วันเกิดฮันมาแล้วเรามาก่อนวันเกิดฮันมานะคะแล้วก็ต่อไป โอ้ย ยังสวยสวยมากเลยอ่ะ
ใบพิเศษไมกี้คุง
ไม่ดีใจ ยังไม่ได้กินเลยดีใจไว้ก่อน โอ้ยคือแบบ แว่นตากินได้ปะ
กินได้เหอะ
กินได้จริงปะ กินได้จริงเหรอ
กินได้เหอะมั้ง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  ไม่น่าจะได้แล้วแหละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติก่อนนะคะ เป็นที่เลือกมาไม่ใช่กาแฟเป็นชานมนะทุกคน ชิมดู ส่วนตัวว่ามันไม่เข้ม ตัดก่อนก็ได้
อืมใช่
ค่อนข้างจืดจางนะเอาจริงๆ
อืม
สรุปแว่นกินได้ไหม
ไม่ได้
อันนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
มาเดี๋ยวเรามา ของใครกันก่อนดีให้เลือก
กิฟูยุ
อิฟูยุนะฮะ ไอกินก่อน อ่ะให้เธอกินก่อน อ่ะกระดาษนี้ให้มันจมไปในนี้เนาะ แล้วเราก็จะมาชิมกัน เขาบอกให้คนก่อนนะทุกคน แล้วมันก็ไม่เหลือสภาพเดิมเลย มันคืออะไรนะบลูเบอร์รี่หรออะไรโซดา
ใช่บลูเบอร์รี่โซดา
ไอติมอร่อย นะหนึ่งสองสามอันนี้นะอุ้ยแบบว่าเป็นคนที่ชอบ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนคนนะ ทุกคนคนยังไงก็ไม่รู้นะแต่เราคนแบบนี้ ไม่มีใครเห็นทุกคนไม่เห็น ไม่มีใครเห็นหรอกเฮ้ยคนยากจังเลย
หมดสภาพความเป็นบาจิ
อ่ะอ่ะอ่ะ สตรอเบอ โซดา ไอติมแบบ ไอติมสตรอเบอรี่เข้มมาก เออ <laughs> มาแล้วค่ะคาสึโทระเป็นโกโก้ใช่ไหมโกโก้ จิ้มหน้าตรงกลาง ขอจิ้มโกโก้ สำหรับเราเหรอนะหรือว่า เพราะเราแบบ กินรสจัดไปวะ ในส่วนของ น้องปลาเอาไว้ก่อนนะน้องปลาไว้ก่อน อุ้ย มีลูกสองลูกปะคนละลูก เรามาสองคนทุกคนแล้วเราก็ซื้อมา5แก้วและ เราจะปรุงแต่งวันนี้ แบบนะ แบบตื่นเต้นกับไทยากิมากเลยเอาจริงๆถ่ายยังไม่ได้ นะเธอจะเอาหัวหรือเอาหางเอาครึ่งกลาง
เอาครึ่งกลางก็ได้ ใครมันแบ่ง
เอาทำไมเราอินดี้ไงเอาแบบนี้ จะเอาท้องหรือเอาคีบข้างบน
เอาทองก็ได้
เอาท้องอ๋อ
แบ่งยังไงให้เท่ากัน
ไม้บรรทัดมาวัดไหมที่น้องแบบเป็นรันลินโดอะไรเงี้ย เฮ้ยหรือเราจะแบ่งอย่างนี้กันดี
หัวกับหางก็ได้ยากจัง
จริงๆก็อยากอินดี้แต่
อย่าเถอะขอร้อง
ขนาดไม่อินดี้ ท้องแตก ท้องแตกแล้ว ขอกัดก่อนนะ ไม่โดนใจอ่ะ ไส้ถั่ว
ถั่วแดง
อร่อยอ่ะมันอุ่นๆแหละ แต่ด้วยความที่ ไม่ชอบถั่วนะ แต่แป้งอร่อย เดี๋ยวจะสรุปรสชาติน้ำโอ้โหกินแค่นี้คืออิ่มแล้วอ่ะมาสรุปรสชาติน้ำ
อันนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่โซดานะคะส่วนข้างบนนี้จะเป็นวานิลา ส่วนของคาสึโทระเอ้ยคิซากิ
ไหนจ๊ะ
คิซากิจะเป็นแบบ ชานมที่รสชาติค่อนข้าง จืดนะเอาตรงๆคือแบบไม่ อันนั้นก็แล้วกันอันเนี้ยสงสัยมากมันกินได้ไหมขออนุญาต กินได้ไหมวะ กินไม่ได้ กินไม่ได้แล้วทุกคน ของบาจิ จะเป็นสตรอเบอรี่โซดาอันนี้จะเป็นเนื้อสตรอเบอรี่เข้มมากชอบนะ วิปครีมเอ้ยวิปครีมลืมรสชาติ วิปครีมไม่จืดขนาดนั้นหรือไม่ก็ผสมน้ำไปแล้วไม่แน่ใจ ส่วนข้าวจืดโทระจะเป็นโกโก้ที่ก็ไม่เข้มเช่นกัน เฮ้ยเรากินผงยังนะ ผงข้างบนอร่อย แล้วก็ของไมกี้จะเป็น
รสชาติเดียวกัน <laughs> รสชาติเดียวกัน
รสชาติเดียวกันที่แบบโซดาไม่เข้มแค่นั้นเอง นะแต่ว่าลูกกลมๆเนี่ยขอกินก่อนแล้วกันนะลูกกลมๆข้างใน มันเป็นรูปอะไรไม่แน่ใจ โฟกัสปะ นึกไม่ออก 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 เดี๋ยวบอกแล้วนึกออกแล้วจะบอกอีกทีนะทุกคนขออนุญาตกินก่อนนะ
มาระหว่างที่เรากำลังกินอยู่นะวันนี้จะแบบว่ามาเล่าให้ฟังว่า
มายึดช่องค่ะ
พี่น้องนี่จะตีกันแล้วนะคะจะตีกันตรงนี้เลย ก็คือเมื่อคืนน่ะตั้งใจว่าจะนอน4 ทุ่ม 5 ทุ่มเว้ย4 ทุ่ม 5 ทุ่มเว้ยเฮ้ยแต่แบบว่าเอ้ยไอ ลินโดนะฮะเอ้ยเผื่อคนเอ้ยเผื่อแบบว่าเอ้ยจำลินโดไม่ได้อะลินโดคนนี้นะคะก็คือเมงูมิในตอนนั้นนั่นเองนะฮะแต่ ลินโดนะคะยังทำงานไม่เสร็จเว้ย <coughs> ก็เสร็จประมาณเที่ยงคืนแล้วไอเราก็ ดูคลิปตาเอกไปจนถึงเที่ยงคืนครึ่งเที่ยงคืนครึ่งเฮ้ยคือเราจะนอนแล้วเว้ย เราปิดไฟแล้วเรากำลังจะนอนแล้วเว้ย อยู่ดีๆก็
เกิดคือเฮียอะไรก็ไม่รู้แล้วเล่าเรื่องต่อ
เราเรื่องเราแบบเหมือนแบบ
เล่าเรื่องทั้งคืนด้วย
แบบแชร์ประสบการณ์ชีวิตมาอะไรประมาณเนี้ย รู้ตัวอีกทีนะ
จ้ะ
ตีหนึ่งครึ่ง เฮ้ยจะนอนจริงๆละจะนอนจริงๆละ พูดเรื่องโคนันมาปุ๊บ
เดี๋ยว
ตีสองอะเมื่อคืนนอนตีสอง เหมือนกับพริบตาอีกทีแล้วตื่นขึ้นมาแล้วแบบ6 โมงแล้ว น่าเศร้านะ
อร่อย
เราอะตั้งใจว่าจะมา9 โมงออกจากบ้านมา9 โมง เราออกบ้านจริงๆ11 โมง เดี๋ยว เป็นอะไรที่แบบ <sighs> จริงๆคิดว่าน่าจะได้ ออกบ้านสัก10 โมงแล้วแหละ ถ้านางนะคะไม่ยืนเต้นอยู่ที่ห้อง
บ้าใครเต้น มั่ว
อยากแบบอยากอัดคลิปไว้มากเลยอยู่ดีๆมันก็ยืนเต้นอะ
มั่วใครเต้นไม่มีหลักฐานอย่ามาพูด
เออ ฉันจะแอบถ่ายนะ เออ โทรศัพท์มันเครื่องใหญ่นะทุกคนแล้วแบบว่าเปลี่ยนเครื่องถ่าย มุมก็จะแบบแปลกๆหน่อย
แสงวูบวามมาก
แล้วก็คือแบบ หนักมือมากเลยอะ
1 hour later.
คำหนึ่ง
มันยังไม่ถึงครึ่งอะ
เอาบอกคำนึงอ่ะ
มันคำหนึ่งนี่คือคำไหน
คำเนี้ย
เกลียดตอนนี้เราก็แบบ <coughs> เกี่ยงกันกิน พอย่อยแล้วนะจ๊ะก็มาพักกินข้าวครับผม หลังจากเราคอร์สพี่น้องรมปงงิ พี่น้องไฮทานินะฮะก็ผ่านมา
หลายวันได้
5 วัน5 วัน 6 วันนะฮะแล้วเราก็ลืมเปิดที่จะสุ่มอะนึกออกปะ กระเป๋าที่ซื้อมาที่จะสุ่มมันมีเข็มกลัดอยู่ข้างในเราลืมเปิดครับผมแล้วเราก็จะมาเปิดตอนนี้แล้วนะ เราซื้อกระเป๋ามา2 ใบนะทุกคนถ้ายังจำกันได้อยู่น่าจะจำได้แหละมีแต่เรานี่แหละที่จำไม่ได้เราแบบว่าลืมเปิดมาหลายทีแล้วนะ <laughs> ล่าสุดคอร์สอะไรไปนะ ลืมเปิดครับ
ดิวกับ ชายเกนชิน
โอ้ย เจ้าหมีภูจะได้เปลี่ยนแล้วนะฮะ ดึมเฮ้ยไม่กี้ว่ะไม่กี้ว่ะ รักค่ะ รักค่ะมา แกะอีกอันนึงนะฮะ เฮ้ย ไม่อะมันไม่ได้อยู่ที่ มันไม่ได้เป็นที่เราแล้วเว้ย ขอโทษนะเหมียว ฉันทำแบบว่า ขาดทั้งสองถุงเลย อ้าว เดี๋ยวนะ อ๋อ เหมือนกัน เดี๋ยวเหมือนกัน แต่ก็ไม่จริง นางก็สวยเด้อ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าหากทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วถ้าอยากเห็นเราทำคลิปคู่กันอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย
หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ พี่อยู่สู้ๆน้องเป็นกำลังใจให้อย่าลืมไปทำบุญ
ใช่ค่ะเหรอเฮ้ยสวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคน เขินเลย